คุณสมบัติโสดาบัน นัยที่หนึ่ง ครั้งนั้น พระสารีบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตร ที่เรียกว่าโสตาปฏิยังคะ โสตาปฏิยังคะดังนี้ โสตาปฏิยังคะเป็นอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โสตาปฏิยังคะคือ หนึ่ง การคบสัพบุรุษ สอง การฟังพระสัทธรรม สาม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย สี่ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตร โสตาปฏิยังคะคือ การคบสัพบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม